นี่
เรียบร้อยเบส
กูอยู่ตั้งกลางแต่จะเชื่อ
เฮ้ย ชื่อเจนี่เขาอ่านว่ามาละ yes
ไม่ใช่มาได้
อ๋อเหรอ
อะไร
อะไรวะเนี่ย
มันยิงกันแบบ
เฮ้ย เอาเหลืออีกตัวหนึ่งเหรอเนี่ย
จะมีดพวกไอ้เหี้ย กูนึกว่าใครนั่งอยู่มุมตอนแรกกูนึกว่าไม่ยิงเพื่อนก็ไม่ยิงกูหันมาโอ้ศัตรูนี่หว่า
เอาแล้วมึงไม่ยิงมันก็ยิงกูตายมึงไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นกูเพิ่งขึ้นมามึงถามเพื่อนสีเหลืองนู่นเพื่อนอยู่
โอ้เหลือจะเชื่อเลยว่ะ
ข้างๆมึงสีเหลืองอะมึงเพื่อนมึงนู่น
กูก็ว่าทำไมมึงยิงกันไม่เลิกแล้วทำไมไม่มีใครตายสักทีวะไอ้
ใช่ไงกูเพิ่งขึ้น stair B มากูเพิ่งขึ้น stair B มาแล้ว
เพื่อนมันไม่ยิงไอ้เหี้ย เพื่อนมันยืนเพื่อนมันวิ่งตามตูดกูมาเลยแบบ
สองตัวกลางสองตัวบอม กลางสองตัวซ้ายอะ
Let me molly. Keep your molly. Keep your molly. Let's go punch.
ไอ้ กูปล่อยม้ามึงโผล่ไอ้เหี้ย
92ฮิต โลมาก
ให้หอฟาร์มแม่งดีกว่าวะ
ไม่ตายเลย
เอา เฮ้ยคือเจ๊เขาโยนไว้แล้วเขาก็วิ่งไปเจือนมันก็แตกอะไรเหี้ย
อ้าว
Blurry
กูนึกว่ามามิดใครยิงมิดเล่นวะเนี่ย ไอ้เหี้ย อยู่ค่ะ
ถอยไหม
ฉันจะตายไหม
กลับได้บ่ เออ
เอาไฟมันไม่ซื้อปืนเหรอวะอ๋อไม่บอกกูไม่บอกกูกูมีตังค์
มันยิงหัวกูอะ ไม่
เฮ้ยสันลุมสันลุมสันลุม
โอเค
มันรูมอ่ะ
ตันลูมอ่ะ
มันรูมกูได้ยินว่าทะลุทะลุทะลุกูเข้าใจผิด
ลอยมา
เงียบ
ชื่อ
ไม่เงียบอะไรสัตว์
กูเสียตัวบีเนี่ยแหละ
สี่ตัว
ไอ้อู้ ไอ้มันเห็นมึงมันเห็นมึงมันเห็นมึง
เปล่ามันยิงเช็คไอ้ยมันยิงเฉย
นี่ไงไม่ตาย
เฮ้ยปาไฟใส่เลยเหรอ อย่างนั้นเลยเหรอ
ขนาดนั้นกันเลย
เฮ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอวะ สงสัยได้ยินเสียงหายใจว่ะเฮ้ย
ที่อะไร
โอ้ย
เสียงหายใจมันดังไอ้จังหวะคนวิ่งมันเหนื่อยไง มันหอบแฮกแฮกแฮกอ่ะฮะฮะฮะ
มันต้องเป็นคน
ศัตรูเขาได้ยิน
เออ
มึงลองไงอะ
มาดูกันไปตาย
นี่ไงนะ
ไม่ใช่ออฟไอ้ออฟเยอะ
นี่ไงออฟ ใช่ เฮ้ยมา
อื้อ
โอ้
โอ้
หือ
เกือบหล่อแล้ว
สุด ก็สุดว่ะก็สุดจริงๆนะพวกหนุ่มคนนี้
ไอ้เหี้ยระเบิด
สวยแล้วสวยแล้ว
ระเบิด ระเบิดหนึ่งฮิตหนึ่ง
จะโดนไปเต็มตัวแล้วไม่ใช่เหรอตรงนั้นนะ
อ่ะมึงดูหลอกนี้
กูเห็นแล้วเมิร์ดกูมองเห็นหลอกกูมองเห็นมึงหลอกอยู่หลอกไอ้เหี้ยไปเลย
FPS ตก FPS ตก
ไอ้เหี้ยไปรวด
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย damage หนึ่งไอ้สัตว์
ทุ่ม
มีใคร FPS ตกไหมมีใคร FPS ตกไหมพี่ตก
เตะตกตกตก
ระเบิด
ไม่
ตก
ระเบิด
ครับไม่ครับ
ระเบิดตกใกล้ๆตัว
ผมไม่ตก
damage หนึ่งอะ
บิวเรานะบิวกูเฟรมร่วงนะช่วยไม่ได้ ช่วยมากไม่ได้ต้องบอก
พี่ขยับไปไหนไม่ได้เลย FPS ตกออกมาจาก ซ้ายมือ
มันจะเอามาปาดแบบปาดจริงๆอ่ะ
ใช่ตัวนึง
คิดอะไรไม่ออกมึงโดดลงข้างขวาเลย
ไม่เป็นไร
มึงคิดเอามึงโดดลงไปเลย
ไม่เก็บวิ่งไหน
กูรอตรงนี้แล้วกัน
มิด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 
ไอ้เหมือนหลบไว้มด
วะ
ไอ้เหี้ยเหมือน
มันต้องยิงแล้วมันยืนคิดกูมันต้องยิงแล้ว
อ๋อเข้ามาแล้ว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 ตัวเจ๊ มีอีกสอง
วางสองตัวสุดท้าย
เออสวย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 
โอ้ยนี่เนี่ย
เฮ้ยคุ้มแล้วคุ้มแล้วสี่ตัว
สองที่จะเจ็บ
กูต้องรีบยิงเว้ย
ไอ้เหี้ยมันแม่ง
หัวด้วย
ปืนกระตีกระบอกหันหน้าหาไอ้เหี้ย
พอกูยิงตัวนึงตายผู้หันขวาไปสี่หัดสี่สี่โจแม่งหันมาเจ๊สบายมันตะฟักอะ
ไม่ใช่ราคาไอ้สัตว์
อย่าพออะไรอะไรสาระ
นั่นเมาส์เลย
ล้านหก DPI
นั่นเมาส์หรือหนูแฮมสเตอร์วะเนี่ย
โอ้โหเมื่อจบละ
เอา
จบแล้วเฮียอะไรกูจะรู้ไหมมึงจะปาสโมกมึงไม่บอกกูอ่ะ
แต่จะเชื่อปัญหาเยอะจริง
แผนนี้มันก็ต้องปาสมมติทุกรอบไอ้เป็ด
เอาก็กูไม่รู้มึงเล่นบ่อยนี่กูไม่เล่นบ่อยเหมือนมึงนี่จะรู้ไหมล่ะ
ไปเล่น เอง
มิดไอ
อ๋อ มัวแต่มอง
ไอ้กูยิงเลือด มันไม่มันสูญ damage ไว้เหี้ย
ไม่โดนเมื่อกี้มันยิงไม่โดน
เหรอ กูเห็นเลือดมันไหลนะ
เออ มันโดนที่ไหนไม่โดน
เล่น นี่วันนี้
โอ้ยกูยิงโดนเหล็กแน่เลยไอ้สัตว์แล้วมันโอ้โหทุเรศชิบหาย
วันนี้เล่นถึงยันเช้าไหวไหม
ไม่ไหวครับทำงานครับ
เจ๊เล่นไปคนเดียวเลย
ทำงานทำการ
ไม่ไหวแล้วพี่เอาเลย
พวกผมมีงานครับ
พี่ไม่มีงานอ่ะ
เดี๋ยวกูแฟดให้บิว
แต่จะชื่อ
สวย
โอ๊ย
โอ้โหเจ๊
เอ้า
โอ้โห
บิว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 
กูนึกว่าศัตรูเข้าหลังไอ้เหี้ย
เดี๋ยวยิงกูทำไม
บิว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 
ไม่เดี๋ยวกูแฟดให้ไปพิก
กูรอมาแล้วอีกเนี่
ขวาขวา
เบสอีกนิดนึงเบส
ย อ๋อ
ตายแล้วตายแล้วกลางตายแล้วไปลุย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 
เอาแล้วไปแล้วตายแล้วตายแล้วตายแล้วลุยลุยลุย
ยังจะตามกูอีก
เบสนั่งย่อเบสย่อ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 เออย่อเออย่อ
กูจะทิ้งแม่งเลยสัตว์
เอ้ยบีตัวบีตัวไม่ตัวได้บีตัวได้
เอ้ยเจไปไหนอะตามเจตามเจก่อน
โอ้
โอ้โหโอ้โหทำ damage แบบกระจัดกระจาย
เนี่ย
จะฆ่ามันให้หมด
เจ๊ไฟมาสิเจ๊
ลองห้องบันไดนะลองห้องบันไดนะตอนนี้บันได
ครับ
ไอ้เหี้ยไอ้ควยบิว
เฮ้ยมันหลอนมาด้านล่าง
เหี้ยเราจะเชื่อไอ้แบบ
ไม่ไปดีกว่า
ไอ้เหี้ยกูกำลังโดดไปเล่นจิวๆอยู่ ไอ้เหี้ยเงิน2,000ซื้อเองให้กูเหลือจะเชื่อเลยวะ
<laughs>
อะไร
รวยอ่ะ
ไอ้เหี้ยเงิน15,000เขามีให้ drop ได้ไม่ drop ไอ้เหี้ยเงิน 3,000อยากจะซื้อ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เคยขอใครโว้ย
อยากให้กูเห็นว่าขอแล้วกัน
ไอ้เหี้ยมีเข้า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 ไปตัวหนึ่งมีเข้าตัวหนึ่ง
มีเข้าไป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 
ไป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 
ข้างบนข้างนอกตายเลย ทีเลสทีเลสตัวนึงทีเลสตัวนึงข้าง
ไหน
ไอ้เหี้ยมันแพ้อะไรขนาดนี้วะ
นอกข้างนอก
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวบอม drop bomb drop B bomb drop B
ไปบอมสองล่าง บอมสองล่างบอมสองล่าง
อืมไม่ทันไม่ทันสลับปืน
ตอบให้เจเขาหน่อยมั้ย
ไม่เอาอ่ะ ขอก่อน
อ่าโอเค
ไม่เอาไม่ต้องเอา
โอเคโอเค
รอก่อนรอก่อนนะพี่จนก่อนค่อยขอ
ตามใจตามใจ
ไม่
อะไรครับเนี่ย
ผมติดใจครับผมติดใจคำแรกผมก็คือ
ไม่เอาไม่ต้องเอาตามใจนะไปแล้วเจอกัน
ถ้าบอกว่าไม่เอาคือไม่เอาผมตัดใจเลยทั้งเกมไม่เอาคือไม่เอาทั้งเกมจบแค่นั้น
มึงไม่จน 150 นี่มันยังรวย
สู้ๆเจ๊
โอ้ยแค่รอบเดียวนะไหนแค่รอบเดียวนะ
สู้ๆนะครับ สู้ๆนะ
150 เลย
รอบเดียวก็แย่แล้ว
เท่าไหร่
พี่ไม่ชอบขอใครก็ไม่ต้องเอา
เวยมา
มาไหนวะอ๋อ โอเคไปละไปช่วยไฟละไฟพี่มาแล้ว
แลมบีแลมบี
แรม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 
แรมกลับ
แลมบียังอยู่
ไอ้บิว
ตัวหนึ่งว่ะอยู่โฟกลิฟโฟกลิฟ
กูต้องเปลี่ยนที่เหรอ
ช่วยหน่อยเจ๊
กูขึ้นกับ
โอเค
อ้าวตายไปอยากจะเชื่อ
ไม่มาเลย
กูห่าวไอ้เหี้ย
ไม่ช่วยเลยเจ๊
ว้ายตายแล้ว
ก็เลย กูหาไม่ช่วยไม่ช่วยก็ยัง
เฮ้ยมันถือออฟเดินมาอย่างนี้เลยอ่ะมึงแรงเลยเนี่ย
ตัวเฮ้ยมึงแอบที่เดิมปะไม่ใช่
No im player
อยู่ไหนอะ
ไม่ยิงคนเหรอชื่อมัน
มันจะทำอะไรเป็นคนฆ่าคนได้มีดยังไงเวียน
อืม ไม่เล็งคนมันจะไม่เล็ง
ไอ้มด
นี่ไง
อะไรวะน่ะ
ไอ้เมิร์ดมันตกใจมันนึกว่า
ไม่ใช่
เห
ศัตรู
ดุ้งดุ้งดุ้ง
ี้ย
ใช่ไหม
ตกใจเปิดประตูมานึกว่าศัตรูไงตกใจ
ไม่ต้องพูดมันก็ต้องก่อนจ้องหน้าแล้วก็ยิงเลยไม่ต้องดรอป
ไม่ต้องพูด
ไม่ต้องพูด
ไม่ต้องตกใจว่าวิวแบบโผล่ไปเอ๊ะใครอะหัวโลโลแปะเลยอะ
ไอ้ ตกใจมันนึกว่าศัตรู
อะไรครับเนี่ย
เจ็บไหม
ไม่ต้องพูด
โอ้นึกว่าศัตรูไม่นะจุดมันคล้ายกัน
เดี๋ยวแพ้จะ
โอเค
มันควักระเบิดแฟลช
เฮียกูขาว
แปดละสมกปิดไปดี
ทำไมแฟดแบบน่ารักเกินไปอ่ะ
เกลียดเท่
เจ๊ผมแฟลชให้ไป
ไม่เอา กูบอกไม่เอามึงได้ยิน
สุดยอด
เฮ้ยมันอยู่นี่เอ้า
ป่ะ เอา
เออเอาเรื่องไปเลยไม่เหี้ยแต่ละคน
ไอ้กูตกใจ
อะไรครับเนี่ย
กูตกใจแล้วกูคลิกซ้ายสัส
บ้านมัน บ้านมัน
กูเดินด้วยเบสกูเดินยิงอ่ะ
ดูอีกทางนึงไปตักนะข้างนอก
เอ้ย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 อย่าโอ้โหเดี๋ยวจะเชื่อใครยิงมันวะ
ไอ้เฮียบิว มึง
เอ้ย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 
คำก็เฮียบิวสองคำก็เฮียบิว
อยู่ไหนอ่ะ มันจะอะไรกับกูนักหนาวะ
จะรอดเดี๋ยวมีการช็อตกันเกิดขึ้น
คำก็เฮียบิวสองคำก็เฮียบิว
มันโหวตเตะกันเองเรียบร้อยแล้วไอ้เหี้ย
เราใช่เอาแต่สามคนละ
เออมันโหวตเตะกันไปเมื่อกี้นี่ไง
เราบทยอมแพ้เขาไหมเราบทยอมแพ้เขาไหม
อ้าว
นี่
แล้วพี่มายิงตอนออกจากฐานทำไมมันโดนแบนพี่ต้องรอสักพักหนึ่งก่อน
เรียนชัวร์ๆ
ไอ้
สามเท่าอะไรมึงกัน
ยอม ไอ้เหี้ย
สามเท่าอะไรมึง
29 นาที
คือผมว่าไม่อะไรหรอกเราหน้าผมก็ได้เล่นต่อ
เจ๊รอไว้นะ
ผมว่าไม่อะไรหรอกเวลาโดนฆ่าผมว่าเฉย
ไม่เป็นไรเอาไอดีรอก็ได้
นี่คือ
เออ
อย่างเลย
เออ
ไปช็อตแม่งรัวๆแม่งตั้งตี้เลยเอาดิไม่เล่นไอดีหลักต่อ
เฮ้ยผมไม่เกี่ยวนะเจช็อตผมว่าเดี๋ยวรู้เรื่องเลยนะ
โอ้โห มึงจะเอาซิอุมายิงกูระยะ 100 เมตร
ๆเอาจริงนะพี่จะฆ่าผมอีกทั้ง10 ตาผมก็ไม่หัวร้อนหรอก
ช่วยมาหน่อยมีใครเห็นพี่ป่ะ
เจ๊ไม่เข้าไป โอ้ไอดีไหน
ก่อน
ไม่อะผมไม่มีไอดีเจ
มี
ไอดีกากไป
ไอดีไหนอะผมไม่รู้ไอดีไหนอะมีหลายไอดีเกิน
ไอดีนี้ไม่
มาเรียเย่
ไอดีไก่เจผมไม่มี
มาร่ามาร่า yes
ไหนมาละ
มาล่าไหนมึงวะเฮ้ย
ทำไมกูก็ไม่มีวะ
ดูดีๆมาล่า
ไม่มีหมาล่ามีแต่เดียนนี้
หรือกูระ
มีแต่รูปปิตากาจูเอ้ยปิกาจูวะ
มีแต่สมปองอ่ะ
มาร่าเย่
โอ้ เจอแต่สมพงษ์นะเจ
กูจอยกับไลน์โอ้ยก็ทักมาให้ก็ได้
อ๋อกูเข้าใจแล้ว ปิดออฟไลน์ไว้อีก
อ้าวปิดออฟไลน์เหรอ
เออ เด็กจะเชื่อ
อ๋อกูถึงว่าดิ
อ้าวชิบหายกูปิดออฟไลน์จริงด้วยโอเคเอาลองหมดละอ้าว
อะไรครับเนี่ย
กูออนไลน์แล้วไม่ได้หรอวะ
เด็กจะเชื่อ
อ้าวมัน bug มัน bug จริงๆกูเปิดออนไลน์แล้วนะมัน bug อ่ะ
โอ้โห
ไปทำ quest นี่ดีกว่า
อยากจะเป็นแม่นาคและเอื้อมมือยาวๆไปตบกระบาลไลท์ด้วยเด้อ
ก็มาสิครับ
แบบ
อุ้ย
เยลโล่
สั้นไม่หลัดแบบสั้นไม่หลัดแบบสั้น
แมซ่ามิลาดแมซ่ามิลาดเจอของโหดนะ
อ้าวกูจอยมันโอเค
แบบสั้นไม่หลัด
มัน bug อะไรวะเนี่ย
สัปดาห์มึงกดสัปดาห์ที่7ไปเลยกดค้นหาสัปดาห์7ไป เมนเอเมนเดี๋ยวว่าเพื่อนพูดเลย
เฮ้ยออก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 
ตายยัง
no no oh no
โอ้โห โอ้ยแฟดใครวะเนี่ย
แปดปันครับ
อ้าวแล้วใครทิ้งดี
แฟดมันเฮียอะไรล่ะชื่อก็ขึ้นหลาอยู่เนี่ย
ไม่แปดมันมันก็แปดเหมือนกัน
ไหนมด
เอเมนตัวท้าย
เมน
โอ้ frame rate frame rate
เฮ้ย
ตัว
เอาเรื่อง
ไอ้ซึ่ง
แฟด แฟดสองลูกเนี่ยชื่อก็บอกอยู่เนี่ยแฟดแม่ง
เออ
ไม่มันก็แฟดฝั่งมันก็แฟด
ฝั่ง
เออ
แบบแค่ลูกเดียวนะจ๊ะที่พี่โดนน่ะลูก
มึงก็แฟด
ของกู
ล่าสุดน่ะ
กูแฟดใส่ตัวเอง
แฟตแต่ซีทีไอ้
กูแฟดใส่ตัวเอง
กูก็ปาเต็มหน้าตัวเองกัน
เออ
เต็มหน้ากูด้วย โอ้มันแฟดเอา
ดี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 
เพื่อนเป็นไหนตายละ
เจ๊ขวามือเจ๊
Shadow
ไหนอะ
ฮันเดอร์เดียบ Under ยังอยู่ under ยังอยู่ under palace อ่ะ
อ่า
อะไร under อะไรต้องบอกกันอีกแล้ว
อ๋อ นึกว่า under นู่น
CT เปล่า
เท่เท่
เตะเตะเตะ
A main
เอเมนอะไรเงี้ย
<laughs>
เอ็น
เจ๊หันไปซ้ายเลยเจ๊แดง
เอ็น
เจ๊แดง เจ๊แดง
ไอ้ โลกเอ้
CT ป่ะ CT ป่ะ
ความ
ไม่ใช่ว่ะ
เหี้ย
เจ๊แดงเจ๊แดงทำมัก A main ออกมา
เอ้ย
เอเมนยิงกูฟรีเลย กูก็หลบมาซะดีเลย
โอ้ ย เอา
โอ้โห อยากจะเชื่อ อยากจะเชื่อเลย
ไม่เป็นไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่ปาระเบิดมา
เต็มตีนเลยกูเห็นปลาหมดอ่ะ
อะไรครับนี่
ระเบิดหน้ากู
ทำไมเบสแม่งลอย
โอ้ยเต็มหน้า
อยากจะเชื่อ ไอ้สัสใช้เอมาเมื่อกี้
โอ้ย โอ้ยต้องเห็นว่าเว้ย
มาเก็บ มาเก็บ
โอ้
มาเก็ต
มาเก็บมาเก็บ
ยไม่
กูฮาวอ่ะ
โอ้ย
เอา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 สัตว์เอ้ย
กูฮาวกว่า
ประตู เดี๋ยวมึงรู้เลยเดี๋ยวมึงรู้เลย
โอ้ย
มาเอแลมแฟดมา
ทำไมวะ
เข้ามาแล้ว
โอ้แรมกับสลบไอ้แซนแวตกับสลบ
โอ้โห โอเค
แซนแวตครับ
ไอตัวท้ายตัวท้ายสวย
โอ้สุดยอดโอเคมีปืน
โอ้ ยอะไรของกูนะ
อยู่แถวนี้มีปืนอยู่แถวนี้
AK เต็มเลย AK เต็มเลยเรียบร้อยเบส
นี่นี่นี่
โอ้กูอยู่ตั้งกลางเดี๋ยวจะเชื่อ
เฮ้ย ชื่อเจนี่เขาอ่านว่ามาละ yes
ไม่ใช่มาได้
อ๋อเหรอ
อะไร
อะไรปะนะ
เฮ้ยกูว่าเขาต้องเรียงใหม่นะ
ทางแม่งเออ
เดี๋ยว
ต้องเอา RA ไว้ข้างหลังนะ มา yes ละ
โกยโก้ไป
แฟดนะแฟด
แคบแป้ง
สวย
สวย
เฮ้ยเจเขาแท็บว่ะ เอาเรื่อง ตึงตึง ตึงตึง แล้วเขาสับมีดโคตรไวเลยคือแบบอารมณ์แบบยิงนัดสุดท้ายแล้วสับเลยโคตรเอาอ่ะ
ต้องเท่ต้องเท่ต้องเท่ไว้ก่อน
มันเป็น step มันเป็น
ถ้ายิงไม่ตายนี่คือแตกเองนะ
step
กูดูด้านล่างนะ
Headshot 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 ตัวหนึ่งไฮไฟตัวหนึ่ง
อุ้ย
อุ้ยอ้าว
นี่คือกระโดดยิงกู สัตว์ ยัง ด่วนเกิน
ดีกลัว
ปล่อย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 
เออมันไม่เห็นมึงเหรอวะ
ข้างบนข้างบนข้างบน
อะไรวะเนี่ย
ไม่เห็นอีกเหรอเห็นแล้วเห็นแล้ว
อมดไม่ยิงมันนะ
เอาเอา
ไอ้เหี้ยเขาไม่เห็นกูจริงปะเนี่ย
สุดยอด อะไรวะน่ะ เฮ้ยตายตาย
เอาเอาเอา
เอ้า
มาเลย
หุยเฮียกูนึกว่าศัตรูวิ่งตัดหน้ากูเว้ยตกใจหมด
อ๋อสุดยอดขนาดนั้นเลย
ทีสองตัวทีสองตัวอีกตัวหนึ่ง
เมเจ้แล้วไอ้เหี้ย
ให้ป
อะไร
โอ๊ยไอวิวแม่ง
เอ้าเดี๋ยวนะโดน
กูจะโดนแบนเนี่ย
ไอ้เหี้ยเฟยด้วยเหรอวะ ไม่ใช่
รอมันโหลดมั้ย
เอ๊ะ ทำเสียงไปเฟยทำเสียงไปมึงอะมึงอะทำเสียงไปเฟยทำเสียงไปมึงอะ
กูว่าขวามือนี่แหละ ไอ้ยิงเล่นไอ้ยิงเล่นนะ
เอ้ยเอ้ยเอาขวา
จ้องหน้าก่อนเลยอ่ะ
ข้างหน้าข้างหน้า
เอาเบิร์ด
โอ้ หยุดทำไม
ไม่ใช่
มึงครับกูรวมไป4 ชุดแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โหตอนสุดท้ายมันก็ตะเปไปให้หมดแม็กไปเลย
ไอ้หันมามองหน้าไอ้
แต่เมื่อกี้กูหาจริงนะเว้ยมัน นั่ง <laughs> ไม่มองหน้า
จ้องหน้าก่อน
ไอ้แต่ตลกจริงไอ้เหี้ยนั่นน่ะ
ไปไหน
ไปเรื่อย
ไปไหนก็ได้ครับ
เล่นสโมกเปล่า
อ่ะเจ๊บอมไป
เอาตะคางดิ
เจ๊สโมกไอ้เจ๊ระเบิดไปแล้วเจ๊ไปไหนผมไปนั่นนะผมจะตามตูดเจ๊
นั่น ไอ้ทุก
เอาพี่ตู้กรอบ
คนตามเจ๊
เฮ้ย follow follow
ไปแล้วอ่ะ
ทุกคนตามเจ๊ทุกคนตามเจ๊เจ๊บอกไปไหนก็ได้อะเจ๊ไปเจ๊นำเจ๊นำ
follow เจ๊ follow เจ๊ follow เออ
ไป
เออ
เราจะตามเจ๊ไป
พูดเองนะ
เออเออ
ได้ครับไปไปเจ๊ไป
กูจะมองกลมไหม เพราะไม่ตะมกเองแล้วอ่ะ
ได้ทุกคนตามเจ๊หมดเลย ตามสบายครับ
ตายไม่ตายก็เจ๊แหละไปทุกคน follow เจ๊ไป
ถ้าเจวิ่งเป็นวงกลมผมไม่วนตามนะผมจะยืนมองนะจนกว่าพี่จะเวียนหัวแล้วหยุดไปเอง
เขี่ยไว้เขี่ยเอาน้อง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 
เคลียร์ขนาดนี้เหรอ
น้อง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 นะ
ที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 
อ้าว
กูเรียกชื่อไม่
มองไปแล้วนะ
วะ
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห
กูยังไม่ได้เล่นนี้อะไรเลยกูไม่เล่นแล้ว
โอ้อะไรกันครับเนี่ย
ไอสัตว์แม่งจมในสโมกเอลองไอ้เหี้ย
ไม่กูเล่นแบบกูเล่นตาม
อ๋อแอบอยู่ในสมอง
ใช่
เจ๊ไงเจ๊ไปไงกูไปงั้นกูไม่เช็คเหี้ยอะไรเลย
ใช่กูก็ไปอย่างนั้นกูไปเหมือนกันกูตามเจ๊เลยเจ๊ไปไหนกูก็นำ
สดเกินสดเกินสดเกินพวกมึงนี่สดเกิน
เอ้า
ไม่เช็คเหี้ยอะไรเลย
ก็กูบอกแล้วกูเล่นตามเจ๊ไงเจ๊เขาเดินไปไหนกูก็ตาม
พี่ขอเงียบพี่ขอเงียบวุ้ย
เกมโคตรกาก
วุ้ยวุ้ย
ทำไมวะ
กูพิมพ์กูจะลบเกมได้อย่างเงี้ย
วุ้ยวุ้ยตามมือดีกว่า
อะไร
ขโมยขโมยขโมย
มันอยู่ไหนหรอ
ปลอดภัย
กูตายฟรี 69บีช็อต
เอ่อ ครับ
บีช็อตกำลังขึ้นไปบีช็อตเอา
มึงดักกูไอ้เหี้ยไป
อะไรของพวกมึงเนี่ย
ต้องขยับสักหน่อยนะสักหน่อยนะ
มึงทำอะไรเบล
ออกมาเช็คกูไอจีบิวเซฟสภาพไอจีบิวบิวบีเอบีเอบิวบิวหลังเข้าหลังมา
รอ
หลัง
ไม่ใช่ดิ
กูไม่ได้ดูให้นะ
เอหลังเอ
เสียงแมป
ช็อตหรือเปล่า
เสียงแมปเสียงแมปเมื่อกี้เสียงแมป
ไอช็อตอะ
ไอ้เสียงจิ้งหรีดเต็มเลยเบส
ไปดู
มีจิ้งหรีดด้วยเหรอจับประผัดเผ็ดดีไหมเนี่ย นี่
ฝากไอ้จิ้งหรีดจะอิ่มอะไรล่ะ
เรียบ
เจ๊ชอบกินเหรอ
ปิดเปิดมาเยอะ
อ่ะมึงจะ save ใช่ไหมมึงมี 9,000 กับ
เจ๊ปะ
ไม่เซฟไม่ save ไม่
3,900
save เบสบวกบวกบวก ครับผม กูไปเอนะเจอกัน
อ้าวแล้วบอมอยู่นี่บิวไปไหน
เอาไอ้เหี้ยกูลืมเอาบอมไปเหรอ
ไอ้ควาย
มันควาย
อะไรเนี่ย
มันถือบอมตั้งนานแล้วมึงก็ไม่ดูควายจริงๆ
เล็งที่อะไร
ควายแบบไม่มีผสมเลยควายจริงๆ
เย้ เอามาดูว่า timing ใครแล้วกันเนี่ย
เดานะดักกล่องไม้อะซ้ายสุดอะ
เวลามันรอแพนดูเวลา
อ๋อไม่มี
ดูสมองมา เจือก
ก็อยู่นี่ไง โอ้โห
เป็นยังไง
เย็น
เป็นยังไงเฮียอะไรสัตว์มันจะง่ายกว่านี้มากเลยสัตว์ มีการแบบคิดว่าตัวเองถือบอมแล้วไปแล้วโอ้เปล่าบอมอยู่กับคน โอ้โหโง่มันไม่มีประสบควายจริง
ไอ้เหี้ยกูตลกที่หายเลย
ไอ้เหี้ยวิ่งตัวเปล่า
กูคิดแล้วไอ้บิวไปมันต้องโผล่มาแน่นอนแล้วกูถ้ากูไปตามมันกูต้องตายแล้วกูก็ตายจริงๆ
วิ่งตัวเปล่าเลยไอ้เหี้ย
กูก็นึกว่าไอ้เหี้ยกูนึกว่ากูถือบอมมันสัส
ในหัวกูคิดสองอย่างคือกูจะโผ
โอ้โหยัดเรียงแล้ว
ล่ไปวัดกับมันหรือกูจะโผล่ไปโยนบอม
โนว่าแสดงว่ามันมาจากยศพี่ป่ะ เจอโนว่าโนว่า
โอ้มันถือ